เรามาถึงแล้วนะคะ Renaissance พัทยารีสอร์ทแอนด์สปานะคะ มันดีตรงที่ว่าหมาไปเราได้ทุกที่ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีตรงไหนบ้างนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ Renaissance พัทยารีสอร์ทแอนด์สปานะคะ Pet friendly ของเราวันนี้จะได้มาเที่ยวด้วยกันหมดเลยได้รับการต้อนรับอย่างแบบ warm welcome มากเดี๋ยวพาไปดูสถานที่กันนะคะว่าเป็นยังไง ตรงนี้เป็นล็อบบี้ศูนย์ส่วนกลางนะคะใหญ่โตมาก ชิลมากนะคะ ดูสิ คุณนายเขาแบบว่า โอ้โหเขาชิลมากเลยนะคะ ดูซะก่อนฝนปลิวสวยมากพี่หนู ชอบเหรอลูก ฮะ ฮัลโหล นี่นะคะเป็นห้องพักของที่นี่นะคะ ที่เรเนซองพัทยารีสอร์ทแอนด์สปานะคะที่สำคัญห้องนี้เป็น pet friendly ด้วยนะคะ นี่มาหมดเลยค่ะยายหนูคนสวยเซ็กซี่นะคะ จะมารีวิวห้องพักให้ดูกัน ไหนดูซิชอบห้องไหมอ่ะปล่อยก็ชอบไหมลูกเลือกหน่อยสิ โอ้ย นี่ดูสิคะมีแบบ มีเครื่อง camping ของน้องหมา มีชามข้าวที่ใส่อะไรให้พร้อมเลยน่ารักมากเด็กตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ กว้างขวางมากที่สำคัญมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ สามารถอาบแล้วเอาน้องหมาอาบด้วยกันด้วยก็ได้เลยเปรี้ยวมากมาดูเลยถ้ามองว่าจริงๆห้องไซส์เนี้ยอยู่ทั้งสบายทั้งคนและน้องหมาด้วยนะคะเราว่าเป็นไซส์ที่มันแบบกำลังสบายเลยที่สำคัญนะคะอีกอย่างหนึ่งวิวของห้อง pet friendly ที่นี่เป็นวิวสระว่ายน้ำข้างนอกเป็นสระว่ายน้ำมันดีตรงที่ว่าหมาไปเราได้ทุกที่เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีตรงไหนบ้างนะคะ นี่นอกจากนี้นะคะยังมีระเบียงกว้างขวางมาก สามารถปล่อยน้องๆมาเดินเล่นตรงสวนหน้าบ้านตรงนี้ได้นะคะ เป็นสวนหน้าบ้าน หลังบ้าน เป็น backyard ส่วนตัวของเราเองเลยตรงนี้ นี่น่ารักมากดูซะก่อน welcome คุณเซ็กซี่นอกจากนี้มีชื่อสุนัขเราทุกตัวครบเลย welcome ยายหนู welcome คนสวยยายหนูด้วยนะคะ welcome ยายหนู <laughs> น่ารักเนาะ เนี่ยความน่ารักมันคือตรงที่ว่าเราสามารถพาหมาไปได้ทุกที่เลยจริงๆดูซะก่อนไอ้หนูชอบมากเลยนะคะ อันนี้ Train Pool Bar นะคะสำคัญที่สุดมี Happy Hour ด้วยนะคะ บ่าย 3ถึง5โมงเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะของที่เรเนซองพัทยารีสอร์ทแอนด์สปานะคะหรืออย่างว่าเป็นธรรมชาติมากที่สำคัญสงบร่มเย็นมากสำหรับคนรักสัตว์อย่างพวกเรา Pet Friendly everywhere for everyone everybody happy นะคะสำคัญนะคะเราสามารถลงไปที่บริเวณชายหาดได้ด้วยหาดของโรงแรมนะคะ สามารถลงไปได้เลยแต่วันนี้เรายังไม่ลงเนาะอ้วน โอ้ลมเย็นลมเย็นลมเย็นขอแม่หน่อย โอ้ และนี่นะคะก็เป็นห้องอาหารที่ไว้สำหรับตอน breakfast นะคะตอนเช้าที่สำคัญกว่านั้นคือเราสามารถพาน้องหมาของเรามา breakfast ด้วยกันได้ด้วยนะคะเก้าอี้เด็กแล้วลูกนั่งเก้าอี้เด็กน่ารักมากดูสิ อาหารเช้าของหนูอยู่ไหนคะพี่หนู มีเก้าอี้เด็กด้วยนะคะพี่หนูอาหารของหนูอยู่ไหนลูกไหนทำมองกล้องสิลูกอาหารของหนูอยู่ไหนคะ Happy Hours ของเรโนซองพัทยานะคะวันนี้เราสั่งมาเป็นอยู่ไหนนะเราชอบปะเนี่ยเราทุกอย่างมาเป็น1แถม1เลยนะครับ 1 plus 1 ช่วง3ทุ่มถึง4ทุ่มเท่านั้น เริ่มจาก อยู่ไหนนะ ใช่ปะหรืออยู่ไหนเนี่ยชอบจะไปชอบปะเนี่ยตลอดเลยอะ
ใช่ อยู่ไหนนะ
อินกับเพลงลูกสาว เรามาถึงเซต2นะคะ อันนี้แถมนี้1บวก1อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ ชื่อว่าอะไรนะชอบปะเนี่ยไม่ใช่
จริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ยหลายอันมากจริงปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยชอบปะเนี่ยกูงไปหมดนะอะไรคือ อ่ะชนก่อนลองเดี๋ยวจิบชิม กรุบนี่คือดื่มกับน้องสาวสองคน แบบ Family Trip อร่อย ระหว่างรอที่ X Station นะคะ มี Bloody Mary เสิร์ฟด้วย อันนี้คือเป็น non แอลกอฮอล์ถูกไหมฮะ
Non แอลกอฮอล์ครับผมแล้วก็เป็นแอลกอฮอล์อยู่ด้านนี้
แบบแอลกอฮอล์ก็มีโก้ที่สุด
มี
มื้อเช้าเลย เบรคฟาสต์ นี่คือเป็นของดิฉันเองในมื้อเช้า ก็จะประมาณนี้ก่อน นี่ของน้ำแบบท่านหนึ่ง นะฮะ คุณแดงเดินหลายรอบจังเลยนะคะวิ่งผลัดเหรอนาง happy กับติ่มซำของนางอยู่นะคะ คือชอบทำความที่มีของให้เลือกเยอะมากแม้กระทั่ง ใส่ใจแม้กระทั่งเรื่องแบบอย่างนมเนี้ย มีเยอะมาก ที่มิลบาร์ เรียนเชิญนะคะทุกคน dog show โอ้ยโอ้ยน่ารักที่สุดโอซี่ซี่น่ารักมากเลยอะแก้ม นะครับ ไอ้หนู และนี่ก็คือเรเนซองรีสอร์ทแอนด์สปาพัทยานะคะเชิญชวนขอให้ทุกคนมาพักกันนะคะอย่าลืมว่าที่นี่มี pet friendly สำหรับน้องๆด้วยยังไงก็ตามนะคะก่อนไปคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดการติดตามข่าวสารแบบอัปเดตกันเลยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายกันเลยเด็กๆบ๊ายบายบ๊ายบาย